เต็มเลย ขาวจั๊วะเลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
หลังจากที่มาจากสวนป่าคลองท่อมแล้วเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ แล้วเฮาเห็นเห็ดโคนอยู่หั่นเนาะ นี่แบบนี้ ข้างหลังเฮา ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตอนเฮาไปสวนป่าเฮาได้เห็ดโคนสองดอกเด้อจ้ะ มื้อหั่นน่ะ ไผได้เบิ่งแน่ ไผยังบ่เบิ่งไปเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ บัดเฮามาห้องเฮามันก็มีคือกันเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกหน่อยออกหลายส่ำใด เพิ่นลักออกส่ำนี้หรือว่าจั่งใดเด้อจ้ะ แล้วแม่น้องเจ้านายสิพาไปเลาะ ถ้าเพิ่นออกก็สิได้เบิ่งคลิปกันยาวๆ เลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
แต่ถ้าเพิ่นลอยออกก็คือ เก็บคลิปนี้แล้วก็หายไปเลยจ้ะบัดนี้ <laughs> เห็ดโคน หลายอยู่เด้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ แม่น โอ้โห พู้นยาวไปฮอดต้นปาล์มเลยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายเปิดหญ้าจักหน่อยก่อนเด้อจ้า นี่หลังที่เปิดหญ้าเสร็จแล้วจ้ะ โอ้ เห็ดเต็มเลย ขาวจั๊วะเลยจ้ะ โอ้ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ เลยจ้า มาพ่อน้องเจ้านาย งัดกันเลยจ้า เริ่มจากใดก่อน
เลยครับ
มา เริ่มเลยจ้ะ
นี่บ่ เอาจากนี้
ได้หมด ได้หมด เอาเลย
แม่นบ่เนาะ เอาเสียมมานี่
ขาสั้นนะ ขายาวพ่อน้องเจ้านาย
สุดนะ
ขาสั้น
สุดแล้ว
ตัวใด ตัวมุมนะ เขาได้ลองสั่นหรือยัง ขึ้นเนี่ย
บ่ขึ้น
จุ่ม สวยงามมาก เป็นตะกร้าเลย มา ขุดต่อจ้ะ จุ่มนี่ งัดพลั่วให้แน่ งัดพลั่ว
งัดได้อยู่บ่ ดินแข็งปานนี้
ลองเบิ่งจ้ะ สไตล์ตัวมันต้องงัดดินละหักพลั่วเลย ฟืบ ฟืบ แบบนี้แหละ ที่รอคอย ยังอีกดอกหนึ่งตรงนี้ บ่ขึ้นหมดแม่น
นี่เหรอ
มา ขุดไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายขุดจักหน่อยกันนะจ้า เดี๋ยวเฮามาเก็บ ให้พ่อน้องเจ้านายเก็บ บ่แม่นเฮามาเก็บ <laughs> โยนใส่ โยนใส่แบบนี้แหละจ้ะ
เก็บโป๊กเลยดินก็ได้
ได้ว่าเป็นดินทราย โอ้ ขาเพิ่น
ยาว
มีดอกยังบ่โผล่ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ข้างล่าง แกะเอาดอกมันก่อน ป้าแข็งปานนั้นแหละ ยังบ่ถึงโพงเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขุดก็ได้ ได้บ่เห็น
ยังบ่โผล่ โอ้
ขายาว
มา โอ้
แมงกินขากัน เดี๋ยวตะกะ หมดยัง เทื่อที่สอง เทื่อที่สองก็ได้หลายแล้ว
โดนนอนล่มอยู่
ไป ขุดต่อมันจะไหน งัดก่อนจ้ะ ดอก อยากเจอดอกส่ำนี้ เนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ
มันเป็นยังบ่โผล่
ได้ยังบ่โผล่คือดอกใหญ่แท้
นี่ดิ มันทำไมพี่ ล่างพี่
มันบ่ค่อยสมบูรณ์หรือเปล่า อ๋อ
มันยังบ่โผล่จากขี้ดิน
ดอกบักใหญ่ งัดก่อนจ้ะ เอา สุด ดินสอน้อย ดี ดินสอน้อย
อันเนาะ สั้นๆ
เอาดอกหาคือบ่เว้นไว้หยัง
หลงเก็บเห็ดก็บ่เบิด
เก็บเห็ดก็ ว่าสิมีผู้นึงเก็บเห็ดบ่เบิด
ไผล่ะ
เอา
ไม่เห็นอีหลี
เก็บบ่เบิดแต่ก็กลับมาเอาคือเก่าจ้ะเห็นคือเก่าเพราะว่าบ่ได้ไปเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายปิดคลิปแล้วก็คือยังเขี่ยหาอยู่จ้ะเพราะอยากได้เห็ดเยอะๆ ว้าวขาเพื่อนนะ
จะยาว
ตัวนี้เด้เพื่อนเพื่อนเด้ เอ้ย นี่สุด นี่สุด มาเอาตะกร้ามาเติมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ครั้งที่3นี่ ดอกมันกำลังงามขายาวตัวขายาวไป
ครับไป
ขุดใหม่จ้ะ ขุดอีกหนึ่งครั้งเนาะน้องเจ้านายเนาะ
แม่นยกหนึ่ง
อีกยกหนึ่งจ้ะเช้าเมื่อยก่อนบ่ ขุดเทศเหนียวเมื่อยด้วยจ้ะนี่ไป เดี๋ยวห้องกระสิเลาะต่อ
มาขี้หินข้างล่าง
แม่น้องเจ้านายบ่ไหวก็แขว เสียวฟันมากค่ะได้ยินเสียงเลยจอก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 
ขี้หินอ่ะข้างล่าง เป็นขี้หินน้อยอ่ะ
ให้พ่อน้องเจ้านายพูดก่อนด้วยจ้ะแม่น้องเจ้านายที่ขอหลีกก่อนเสียวฟัน จะหายใจ
ยัง
<laughs> คุดเฮ็ดแค่นี้วะ พัว ไป
เชี่ยนี่ก็เลยดินแข็งเด้อ
<laughs> บิออก แยกล่างเพิ่น เอ้ยขาเพิ่นก็หักไป ไปมุมใด
มุกฮะ บ่
ขายาว ไว้ขาเป็นโคตรงองนะ มาเติมสต็อกอีก สต็อกของเรา เมื่อเราบอกเป็นเจ้านายบัดนี้โบราณเขาโกงทางบ่ บักคักเลย ไปเดี๋ยวเลาะเมือเนาะ ถ้าบ่เจออีกก็ไปเบิ่งผลงานของเราอยู่ที่บ้านกันจ้า ว่าสิเอาไปเฮ็ดจังใดดีนะ <laughs> นี่จ้ะไป นี่โพนแรกของรอบที่แล้วที่เราเอา มาวันนี้ นี่ข้างกันนี่มันออก ดอกใหญ่เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปสิงัดเลย งัดเลยก็ได้พ่อน้องเจ้านาย ยาวไปพูดเลยจ้ะ
ออกไปเต็มโพนแล้ว
ออกเต็มโพนนี่ก็ <laughs> พูดกันแต่ว่าอีกแหละ มาจากตรงนี้เลยจ้ะ ดินนุ่ม
ดินนุ่ม หากปาล์ม
เลยขาเพิ่นสั่นยาว
สั่น
ขาสั่น ตะกร้าคือบอลงมา เดี๋ยวขุดไปก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ นี่จ้ะ นี่เอา นี่พ่อน้องเจ้านายขุดเสร็จแล้วจ้ะ โอ้โห ยาวเป็นทางมาแบบนี้เลยเนาะ บ่เห็นดอกเห็ดเลย ดอกเห็ดลึบลงหมด ไป
กรอบ เห็ด
กรอบขนาดเนาะ กรอบกรอบ บุบะบุบะเลยจ้ะ จับเพิ่นบ่ได้เยอะ ไปพ่อน้องเจ้านายยับไป บ่เป็นเสียงเห็ดกรอบเลยจ้ะ เสียงกองทาง
บ่กิน อุตส่าห์ขุดลงตรงลึก
บ่กินเบิดบ่ โอ้ ตะกร้าเฮา ไกลๆ พุ้น ไป ยับไป อะจุบ ดอกนี้ขุดยัง ขาเพิ่นกรอบกรอบ พร้อมจะแตก แตกง่ายมาก เป็นหยังพ่อน้องเจ้านายเพิ่นนะ เฮ้ย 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 วุดวุด วุดวุด โอ้ ขาเพิ่นยาวขนาดเลย ขึ้นเฉยของเรา ไปเอาไปใส่ตะกร้าก่อนนะ เคลียร์ที่หน่อยจังหน่อย เติมเทื่อที่เท่าไหร่นี่ เติมสต็อกอีกแล้วเฮา เติมสต็อกครั้งที่ 4 นี่พูนๆเลยแบบนี้ เพิ่นนั่งจะไหน เก็บ วะ มีดอกนึงอยู่ ดูดิ
มันกิน
บอกกินแล้วเอาถมเพิ่นไว้นี่แหละ แมงกินละ
อยู่ไม่กินเลยเป็นหูจงวงอยู่นี่
ยังเพิ่งกินแต่ข้างบน ไป ขุดเอาดอกหั่นแล้วเลาะกลับบ้านต่อจ้ะ เห็ดเอา สวยงาม เห็นอีกแล้ว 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 เปิดพ่อน้องเจ้านาย เซอร์ไพรส์ดู หลายแน่ โอ้
มันจะออกแบบนี้วะ
คือออกแบบนี้เนาะ ออกบ่องละบ่เยอะอะ แต่ว่าใหญ่เหรอ เพราะว่าบ่มีใครรู้ว่าเห็ดออก สวยอยู่เด้ อ่ะ คุณเลิฟน้องเจ้านาย
คอยรถทุกปลาพอเหยียบนี่ <laughs> เหยียบไปพอ
เอาบ่องกลับรถตัวนี้
เห็น
แล้วทำไมเขายังรอด
ไม่รู้
<laughs> เป็นฮอยล้อรถอยู่นี่ ล่องล้อรถเด้อจ้ะนี่ เป็นที่กลับรถพ่อน้องเจ้านาย <laughs> โอ้ ดินขุดง่ายเนาะ
ไม่เห็น
เขาเห็นอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งก่อนเด้อ
นี่เลย
มันนี่ขาวๆอยู่ตรงต้นปาล์มข้างล่างน่ะ มีดอกหนึ่ง อ่ะ พ่อน้องเจ้านายขุดถ่าจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิเก็บ เพิ่นเป็นดินทราย เพิ่นลุกง่ายอยู่ นี่ โอ้โห ดีดตากันจังหน่อย โอ้ย จ้า ขาสั่นเนาะ
ขึ้นเลย ขาเพิ่นก็ได้ เจ้าที่มันขึ้นมาเลย ปะ เจ้าของเพิ่น
เจ้าของเพิ่นหวงเลงเลย
ตัวดำๆหัวใหญ่เพิ่นเจ๊ก
นะ
เอ้า โอ้ ปวกกินที่ขาดเลย
เด้ขาเพิ่นก็ได้ เติมสต็อก ความปะน้องเจ้านายเธอนี่ นี่ผลงานของเรา โอ้ ได้หลายเติบนี่จ้ะ มา มานี่ นี่เห็ดของเรา แต่บอกพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนเด้อจ้ะ เผื่อคลิปนี้สิได้ลงเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ เฮาคงสิกินเห็ดหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าแม่น้องเจ้านายไปเขา เฮาไปสวนป่าคลองท่อม แม่น้องเจ้านายได้ถ่ายไว้อยู่จ้ะ เพราะว่าเฮาลงมื้อละคลิปเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ เฮาย้านเฮาบ่มีเวลา และอีกอย่างแม่น้องเจ้านายก็เลี้ยงน้องจีโน่ด้วยจ้ะ ก็เลยได้ตัดลงมื้อละคลิปละคลิปนี่ <laughs> ย้ำว่าเผื่อคลิปนี้สิได้ลง แม่น้องเจ้านายคือสิกินแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ยังเป็นเห็ดในช่วงนี้นี่เด้อจ้ะ แต่แม่น้องเจ้านายบ่ระบุมื้อในนั้น เพราะว่าเฮาเก็บและเฮากินไปเรียบร้อยแล้วนี่จ้ะ เอานะจ้า คลิปนี้ก็พาเก็บเห็ดโคนหลวงเด้อจ้ะ แม่น้องเจ้านายก็สิฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวยให้จักคะแนนพ่อน้องเจ้านาย
10
เต็ม 10 เลยเนาะไปจ้า
แม่น